สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับมาเช็คกันนะคะว่าจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ และพื้นที่สีเหลืองอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้ Nuis ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะ เช้านี้ลมหนาวจากจีนลงมาปะทะอากาศร้อนชื้นค่ะ เป็นแนวฝนในภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง และแนวฝนนะคะจะขยับไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ขอให้ระวังฝนหนัก ฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน อากาศก็เริ่มหนาวเย็นค่ะ อุณหภูมิจะลดลงต่อเนื่อง ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง จากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วค่ะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณอื่นๆ ในระยะถัดไปค่ะ และขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ ขอให้ทุกคนระวังอันตรายค่ะ จากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูงนะคะ พื้นที่สีแดง ได้แก่บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ และพื้นที่สีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางค่ะ ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ตาก นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย